ล้างหน้าก็ต้องมีเครื่องด้วยนะพี่
ก็
คืออะไรวะ
ตอนแรกผมก็ตกใจเฮ้ยเครื่องอะไรสั่นๆวะในห้องน้ำนี่เรา
จริงไหม ถ้านับครีมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เอาไว้ช่วยใช้ส่วนตัวในห้องอ่ะ คือมีมากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น
โอ้ย
จริงไหม
โอ้จริงครับผมตอบให้เลยไม่ต้องโบตอบหรอกผมใช้ผิดใช้ถูกตลอดพี่
จริงเหรอ
จริงแล้วเขาไม่เคยเขาไม่แล้วเขาเขาเป็นคนไปต่างประเทศเยอะบาง
ยังไงบ้าง
อืม
ครีมเขาซื้อของเยอรมันมาของฝรั่งเศสมาผมอ่านไม่ออก
เออ อืม
แล้วสีแม่งเหมือนกันหมด
อ๋อ มีอยู่ช็อตหนึ่งขอเล่าวันนี้ นางอาบน้ำอยู่ แล้วถามว่าเบ๊บไอ้โฟมล้างเนี่ยนี่มันเย็นดีเนาะ
อืม
โฟมล้างหน้าเย็นไอ้ไม่มี เนี่ย อันนี้คืออะไรยาสีฟัน
ล้างหน้าเหรอ
เอา
เออ
เอายะ
ไปล้างหน้าแล้วบอกมันเย็นดีเนาะ
เยอะแล้วผมแบบเอายาป้ายร้อนในมาทาสิวบ้างอะไรบ้างผมแบบเต็มไปหมดเลยแล้วคือแบบเฮ้ยยูช่วยแบบวางให้มันเป็นหมวดได้ไหมวะว่าอันเนี้ย
ก็ยูไม่ถามอ่ะ
โอ้โหเบฟร้อยกว่าชนิดใครจะไปรู้เยอะ
มันเยอะ
มีเยอะกันจริงเหรอ
มาก
คืออันนี้คืออยู่ในห้องนอนใช่ไหม
เยอะมากพี่ อยู่ในห้องน้ำครับ
เปิดประตู
เราใช้ทันเหรอ หมดอายุไหมอะถ้ามันมาเยอะ
ไม่โบจะใช้แบบเช้ากลางวันเย็นต่างกัน
ตอนนี้เป็นร้อยเลยนะ
ใช่
เช้ากลางวันเย็นคือในแต่ละส่วนของร่างกาย
ก็ใช้ อ่าใช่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 ครีมแบบว่าบางทีแบบครีมทาแขนกับทาขาคนละตัว
อืม โอ้
อืม
ในนี่เรื่องจริงเพราะว่าขาแบบโบเป็นคนผิวแห้งแต่คือแบบโบไม่ชอบเหนอะหนะ
โห อือหือ
ล้างหน้าก็ต้องมีเครื่องด้วยนะพี่
ก็
คืออะไรวะ
ตอนแรกผมก็ตกใจเฮ้ยเครื่องอะไรสั่นๆวะในห้องน้ำนี่เราเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วเบฟเบฟเอาไว้ทำอะไรอ่ะอ๋อเอาไว้ล้างหน้าผมก็อ๋อเข้าใจผิด <laughs> โอเคก็วางไว้วางไว้ผมแล้วแต่เขาเลยครับเรื่องของเขาเขาจะซื้อครีมอะไรใช้แล้วแต่เขาเพราะผมเชื่อว่าเขาซื้อสิ่งที่เขาคิดว่าดีสำหรับเขา
อื
ใช่
อืม
ม
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าผมซื้อสิ่งที่ดีสำหรับผมก็ปล่อยผม
อย่ามาว่า แล้วเขามีไหม มีสิ่งที่เขาคิดว่าดีสำหรับตัวเองไหม
อู้แบบแบบเยอะแล้วก็หลากหลายมากคือมาไม่เคยแบบเหมือนกันล่าสุดเพิ่งซื้อธนู
ซื้อทำไม
ธนู
อืมไปสั่งทำมา
จะไปยิงใครวะ
ในบ้านพี่เอาไว้ซ้อมในบ้าน
ใช
อ๋
่
ยิงในบ้าน
อไม่ได้ยิงเพื่อนบ้านใช่ไหม
ฝึกสมาธิ
ธนูเนี่ยนะ
ใช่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 
อืม
แล้วเราห้ามเขาไหม
อ่ะซื้อมาฝากด้วยค่ะ
แล้วแล้วแล้วยิงป่ะ
เล่นเล่นเล่น
อ๋อแล้วโอเค
เล่นด้วยกันเป็นกิจกรรมด้วยกัน
ใช่
ครับ
อืมก็ดี
เออ
มีเยอะมีเยอะก็แบบเขาก็ create ของเขาไปเรื่อยคือเห็นอะไรที่ชอบก็ทำก็ซื้อมา